กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้
กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสองโดยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมให้บริการผสมเทียมโคในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายหมายหนึ่งภารกิจนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่จำนวนหนึ่งตัวให้กับราษฎรจำนวนหนึ่งรายนะคะ คือนางสาวเอ็มออนอ้วนแย้ม ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง หมู่หก บ้านปิเหรียง ตำบลมะรือโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งโดยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมให้กับโคของนายบุรากรคงเมือง บ้านโนนโกหมู่สิบสอง ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ